สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าของวันหยังเนาะ วันนี้วันพุธบ่ครับ เนาะ อากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้คือทรงดีๆ แน่อยู่ครับ เนาะ แต่ว่าสายมาสวยมาก็ฮ้อนคือเก่าเนาะครับ นี่ก็เป็นทรงลมๆ ลมๆ วอยๆ อยู่ครับเนาะ แต่ว่ายามเว็นอีกแล้วนะครับ เอ้ย ฮ้อนจนว่าปวดหัว สิมีฝนบ่ หรือจั่งใด พยากรณ์อากาศว่าจั่งใดครับ มีฝนบ่ ทางนี้คือจั่งเงียบมิดอิมซิงแท้ เนาะครับ ไง ดอกกะหล่ำ ไงพอกินแล้วล่ะครับนี่ มาก็ว่าน่าสิได้เก็บแล้วล่ะ มันเริ่มสิใหญ่เต็มที่แล้วไหมครับ อยากสิฟ้าวหด ฟ้าวสิได้ไปซื้อของตลาดเนาะครับ มีงานบุญ งานบุญมื้อ 22 เนาะครับ นี่ก็มาบุญนำกันนะครับ เพิ่นแจกข้าวครับ โอ้ เบิ่งเพิ่นแหย่กันว่าซั่นครับ แตกกอไหมครับ แล้วก็เบิ่งแหย่กันอยู่ว่าซั่น ใบ ใหญ่ขึ้นสู่อันแล้ว มีสู่ต้นเลย มีสู่ต้นเลยเนาะครับ นี่พอเก็บแล้วล่ะ บางอันพอเก็บแล้ว นะครับ ทางที่ใหญ่ เบิ่งของตลาดเขาเจ้าก็เป็นแบบผักสวนไหมครับ ก็ขนาดของดอกนี่ก็ประมาณกันนี่แหละครับนี่ เนาะครับ เพราะมันเป็นดอกแบบบ่ได้ใหญ่มากมายไหมครับ ว่าความอ่อน ความกรอบ ความหวานก็สิสู้นี่ล่ะครับ ผักสวนเฮานี่บ่ได้ดอกเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จักสิถ่ายคลิปหยังดอกครับเนาะ เฮาก็บ้านๆ เฮาก็หน้าแล้งก็สิบ่ค่อยมีหยัง นอกจากปลูกผักปลูกหมี่สี่ใบนี่ล่ะครับ หาหยังก็แห้งก็แล้งหมดเนาะครับ บ่มีหยังเป็นตาเบิ่งบ้านเฮา บ่มีเขาเนาะครับ บ้านเฮาบ่มีเขา มีแต่เฮานี่ล่ะครับ <laughs> บ่มีเขาคือบ้านทางอื่นเพิ่น เป็นพื้นราบเนาะครับ ก็เลยบ่มีหยัง สถานที่ท่องเที่ยวก็บ่ได้มีหยังนี่ นอกจากวัดวาอารามจั่งซี้ล่ะครับ คะน้าออกดอกเบิดแล้ว คะน้าออกดอกเบิด กินบ่ทันเนาะครับ มื้อนี้ได้หยุดเป็นอาทิตย์พุ้นล่ะครับ ร้านอาหารตามสั่ง ก็สิบ่ได้ใช้ผักใช้หยัง หลายมื้อเลยครับ ไปซอยงานเพิ่น ซอยงานน้าเนาะครับ เพิ่นเฮ็ดบุญย่าเพิ่น บ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะครับ คันมีบุญมีงานก็สิซอยกัน ซอยกันดีครับพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ ผักบวก ผักบุ้ง รดน้ำเอาไว้นะ ผักบุ้งก็ได้ เริ่มออกดอกอีกคือกันละ ทางนี้ก็ผักขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายเนาะครับ ขึ้นฉ่ายก็สิงามให้อยู่ดอก กาไม้ก็แตกโผล่ยู้โผล่ยี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่จริงเนี่ยก็บ่ค่อยขึ้นให้เด้อครับนี่ แต่ว่านี่จั่งได้ขึ้นให้บุ เต็มระยะ หนาตึ๊บเลย ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กกำลังปลงยอด เฮ็ดแตวเก็บผักขี้เหล็กอยู่ ขี้เหล็กแต่ว่าอยู่สูงนะครับ สูง นี่คือครับ หนาเต็มเลย อันนี้ก็เป็นโหระพาออกดอกแล้วครับ นี่คราวเดียวก็ได้ นั่นต้องเด็ดไว้เรื่อยๆ นะครับ ต้องเด็ดเรื่อยๆ นี่คือออกดอกว่าซั่น ดอกคักเลย รดน้ำหอมห่วยๆ นะครับ ผักเคียๆ เคียๆ ก็สิสุก สุกหลายละ เก็บบ่ทันพุ้น อันเนี้ย เออ เคียๆ เน่าถิ่ม เคียๆ เริ่มสิสุกอีกแล้วครับ อาจสิได้มาเก็บอีกอยู่นี่ เก็บไปงาน ให้เพิ่นตำบักหุ่งเนาะครับ อันนี้ขึ้น จะมันขึ้นคักขึ้นแน่เนาะครับ เบิ่งหนาตึบเลย ก็เป็นดนอยู่นะครับ มันให้ซุ่มๆ เนี่ย เพราะว่ามันก็เว้นเพิ่นแดดแฮงนะครับ มันก็เว้นแดดแฮงโพด เดี๋ยวมันให้พ่อมันซุ่มดนๆ เนี่ยซั่นเด้ มันสิฮดแบบหลายแน่นะครับ เดี๋ยวว่าสิหาเก็บบักเขือเคียอีกเนาะครับ มื้อนี้มันกำลังสิเพิ่มๆ โอ้ย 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 เกือบมื่นนะครับ เพิ่นสิออกดอกสู่ต้นแล้วคือ ก็น่าก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาเก็บอันเคียๆ นะครับ พี่น้องเก็บบักเขือเคียบัดนี้ครับเนาะ เก็บบักเขือเคียกัน เก็บบักเขือเคียบัดนี้ครับพี่ เมื่อวานเมื่อก่อนก็เก็บไปแล้วนะครับ มันก็เริ่มสุกอีกแล้ว คราวเดียวล่ะครับ เบิ่ง เพิ่นนั่น เดี๋ยวสิหล่นถิ่มซื่อๆ เนาะครับ เก็บไว้ เดี๋ยวไปให้อันงานเพิ่นตำ ตำสู่คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดก่อนสิมื้องานไหมครับ ก็สิแบบว่ากางตงกางเต็นท์ ล้างถ้วยล้างชามจั่งซี้ไหมครับ แล้วก็ตำบักหอมบักหุ่งสู่กันกินไปซั่นล่ะครับเนาะ อันนี้ก็ประหยัดจากอันซื้อเขาเจ้าไปหน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะครับเนาะ อย่าไปซอยงานบุญเพิ่น คราวเดียวเพิ่นก็สุก พุ้น เป็นต้นอะหยะ เบิ่งในอันนี้แล้วก็บ่ได้ต่างกันดอกครับเนาะ บักเขือเคียของตลาดเพิ่นนะครับ เฮาก็งามอยู่เดะล่ะ ของเฮาก็ได้เนาะ อันบักเขือเคียก็อาจจะบ่คืออย่างอื่นเนาะ เพราะว่าต้นเพิ่นมีกลิ่นแน่เนาะ บ้งหนอนเพิ่นบ่ค่อยมาใกล้เลยแหมครับ เบิ่งพุ้น ยังมีความแบบเต็มที่ มีความสุข บ่มีหนอนจั่งซี้แหม เนาะครับ ประมาณนั้นแหละ เนาะ หดน้ำ เบิ่งทางพี้เป็นจั่งใด มีบ่ พี้ครับ ทางใต้ หน่วยหนึ่ง สองหน่วย เก็บแล้วครับ ประมาณนี้เนาะ พี้ ซ่อนๆ อยู่ข้างใน ขนาดจับยังมีกลิ่นอยู่ไหมครับนี่ กลิ่นบ้งบ่กล้าใกล้ แมงบ่กล้าตอม บ้งบ่กล้าใกล้ แมงบ่กล้าตอมก็ว่าซั่นดอกเนาะ จั่งใด จั่งซี้อาจจะบ่ได้หลายท่อรอบที่แล้ว เพราะสุกน้อยกว่าก่อนอยู่ครับ มันถ่ายใกล้ๆ บ่ได้เนาะครับ บ่มีคนถ่ายให้นะครับเนาะ ก็เลยเห็นไกลๆ พี่น้องก็สิบ่เห็นใกล้ๆ จ้อย เห็นไกลโพดใช่ไหมครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเห็ดหน่วยมันปานใดจั่งซี้แหมเนาะ เสียดายบ่มีคนถ่ายให้เนาะครับ เอาจั่งซี้แหละเนาะครับเนาะ เฮาก็ตามกระเยิมเฮาล่ะ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แล้ว พอได้ตำกิน กินข้าวเว็นนี่แหละครับ พอได้ตำกินเว็นนี่แหละ นี่ น่าสิพอ น่าสิหมดแล้วล่ะครับ เหลือแต่หน่วยแบบกำลังสิเหิมๆ แหน่นิดๆ หน่อยๆ เอาหน่วยเหิมๆ ไปนำ ให้มันสุกนำก้น คันเหิมแล้วก็งอออกมาก็สุกคือเก่าล่ะครับ เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ นั่นล่ะ เดี๋ยวจั่งเก็บมื้อลุนเนาะครับ นะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้องเห็นบ่ นะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็ฝากรับชม ฝากติดตามคือเก่าคือเดิมเลยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ